สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกินมือกุชนทอง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ปีใหม่ วันนี้เราจะมากินมาพบกันอีกแล้วในวันปีใหม่ <laughs> พูดผิดเพื่อนๆ มาพบกัน ก็มาต้อนรับ ด้วยการกินไข่กินปลาทูแล้วก็สะเดาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเวก็จะมานั่งกินข้าวด้วยของน้องเวมีไข่ต้ม แล้วก็มีแกงเลียงค่ะ เขาชอบแบบอันนี้ของน้องเวนะคะ แม่ก็จะกินด้วยแหละ แล้วก็มีปลาทู ปีใหม่เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนกินข้าวอยู่บ้านหาข้าวมากินด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ปลาทูก่อนนะคะ ไข่เนี่ยเป็นเราทำเป็นไข่ลูกเขยนะคะ มีน้ำหวานหวาน หอมเจียว อันนี้ของเด็กนะคะ ขออนุญาต อร่อยไหมลูก อร่อย นี่ต้อนรับปีใหม่ด้วยไข่ ก่อนเลย เด็กซีซัดเลยค่ะ ถ้าจะแซ่บไปแหละ แซ่บไหม
แซ่บมากๆเลย
อือหือ อือหือ
ขอแค่ครั้งเดียวพอเดี๋ยวมันเข้าใน คลิป
อือหือ อือหือ เสียงลูกสาวทำกับข้าวกินเองค่ะ
เพื่อนๆอร่อยมาก
อร่อยไหม แม่ก็อร่อยเหมือนกัน
จริงเหรอ
อือหือ อร่อยมากเลย เขาหิวข้าวค่ะ แต่รอแม่
อย่า
ไม่เอา ไปทำกับข้าวเถอะ
กินน้ำก่อน
กินเลยกินเลย
มือก็เหม็นไม่อยากดมด้วยละ
อืม มีใบด้วยค่ะ อร่อยจ้า อร่อยไหมลูก
อือ
อือหือ
โอเคแล้วนะ
อืมอืมอ่ะหยิบแล้ว
อะไรเนาะ
ไข่ลูกเขย
เอาจุ่มน้ำ จิ้มเลย
จุ่มอันนี้มะหวานหวาน
ไม่จุ่มอันนี้ดีกว่า
เป็นไง เอาไข่ลูกเขยไปจิ้มน้ำแกงเลียงค่ะ
อร่อยมาก เหมือนไข่เลย
อือหือ ไข่ไงลูก
เหมือนไข่สดที่ทอดแล้วอะ
อืม
คือไม่ใช่ไข่ต้มอะ
อืม
เราก็เลย รู้สึกไหม
อืม รู้สึกอร่อย
มันจมลงไปซะ
อือหือ ชื่นใจค่ะ
อืม อืม
กินน้ำ เอาปลาทูกินปลาทูให้หมด ไม่มีปลาดุกเราก็ใช้ปลาทู กินไปเลยค่ะ กินได้ทุกอย่าง
ไม่มีปลาร้าลอยเหรอ แม่ขอปลาทูหน่อย พอเสร็จแล้วต้องทำไงต่อ
สุกยัง ตักใส่จานแล้วเก็บ ให้เรียบร้อยทำกับข้าว ปกติเขาก็ทำกินเองนะคะ ไข่เจียวไข่ต้ม ทอดนู่นทอดนี่ วันนี้เขาอยากทำ หมูทอดชุบเกล็ดขนมปัง <laughs> เลอะดีจังเลยบอกทำแล้วเก็บด้วย มีคนเลี้ยงละยามแก่ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะไม่ได้หวังว่าให้เขามาเลี้ยงหรอก หวังให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้
ต้องเหมือนจะไม่อิ่มอ่ะ อุ๊ย ขอโทษนะที่มีก้างอ่ะ
อ้าวเหรอ
ทิ้งลงในน้ำ
ได้
ตุ้ม ลองเอาไปทิ้งในแก้ว
อร่อย
ไม่ อุ้ยน้ำเย็นขอล้างมือหน่อย ถ้าน้ำเย็น
หอมๆเลยค่ะ
เฮ้อ สุดยอดมาก
อะไรสุดยอดลูก
ข้าวอ่ะสุดยอดมากเลย
เอาปลาทูอีกไหม ชอบ คนนี้ชอบกินปลาทู
อื ม
ชอบทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ
อืม
ดูก้างด้วยนะลูกนะ
ฮะ
ดูก้างด้วยแม่มองไม่เห็นเนี่ย ใส่แว่นตายังมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ แซบก็แซบ เป็นไรครับ หนาวอ่ะ แกงสั่น เอาไข่อีกไหมลูก
ไม่ ใคร แม่ ตอนนี้เราไปซื้อกระเทียมกับน้องบูธอ่ะ ยายผมบอกว่าให้ไปข้างๆบ้านแม่ ยายจุกกันเว้ยบอกว่าไปข้างๆบ้านไอ้จุ๋ย
มา สวัสดีครับเนี่ย อิ่มยัง หนาว
สั่นเลยแม่
อือหือ
แม่แกล้งสั่นแกล้งสั่น มันกำนี้เดี๋ยวเอาไปทิ้งใช่ไหม
ไหน เอามาให้แม่ดูดิ
อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด
เพื่อนๆ ช้อนทองทำค่ะ เก่งมาก โหเป็นนิมิตหมายที่ดี
แม่ช้อนเงินตั้งชื่อพี่แก้วว่าช้อนเงินได้ไหม ช่องกินไปกับช้อนเงิน ได้ไหม
พี่แกมชื่อช้อนทองเลย อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมันอยู่กับสายตากับช้อนเงินนะ แม่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปทิ้งใช่ไหม ทำไมอ่ะ มันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาทิ้งเอง
เอาไปทิ้งเอง
อือหือ มาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
โอเค สวัสดีครับมาพบกันในนั้นกับช่อง
ไม่ใช่ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน
เจอกันใหม่
ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆในวันปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อือหือป่ะปิดคลิป
ได้ มันก็ต้อง
สวัสดีค่ะ